สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการ สอนการ กลับสีนะครับ กลับสี ของเครื่อง vivo นะครับ รุ่น y53 วิธีนะครับมาที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นเลื่อนลงมา ที่เมนูการตั้งค่าเพิ่มเติม เลื่อนมาด้านล่างสุดนะครับ การเข้าถึง อยู่แถวล่างครับ การแสดงนะครับ สีย้อนกลับ เขาบอกว่าจากฟังก์ชันนี้อาจจะทำให้โทรศัพท์ทำงานช้าลงนะครับ จะทดลองดูครับ โอ้โหเป็นไงครับ ขาวดำไปเลย จอขาวดำไปเลยครับ ลองมาดูด้านนอก มันจะกลับสีนะครับ กลับสีไปทุกอย่าง
ข้างนอกเห็นชัดกว่าเดิม
ข้างนอกเห็นชัดกว่าเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คือว่าเป็น ลูกเล่นของเครื่องนะครับ เครื่อง vivo ใครที่ มีใช้งานอยู่ก็ ทดลองนะครับ ทดลองดูได้นะครับ สีย้อนกลับ นี่ ขอบคุณ